เนี่ย
ระวังโอ้ไฟลุกเงาโอ้ควันจุ้งจุ้ง
อ๋อ
<coughs>
เดี๋ยวเอามาลงหม้อแกงตอนนี้มันเดือดแล้วนะ
โอ้บดเลย
จะลงแล้วนะนิชา
เอาเลยฉันอยากแล้ว ว
นี่
ู
เยอะใส่นิดๆจ้า
โอ้ระวังมันแควะนะ
ไม่คว้าไม่คว้าไม่คว้าเพราะว่าหม้อแกงมันกว้างแกงผักหลายังไง
แกงผักลา โหลำเงี้ยป่ะป่ะอ่ะ โอ้ยเอ้ยเป่าหกโลกละเสียวเดียว
นิชาทำไมมานั่งง่อมอยู่เนี่ย
ง่อมสิกระเป๋าตังเป่าหกโลกอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ฉันนิชา
ฉันลิซ่า เหลือแซวเดียว
ใช่แหละแซวเดียวเขาไม่ให้ฉันไปไหนอ่ะฉันอยากเข้าอ่ะฉันก็ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องง่อมหรอก
ทำไมหรือ
นี่เธอเห็นไหมฉันเอามานี่เนี่ย
ฮะ อันนี้อะไรเนี่ย
ผักละผักละ
อย่าบอกนะว่าวันนี้เธอจะแกงผักลา
แกงผักลา
ตั้งวันนั้นแม่ฉันก็ไม่ได้ไปไหนเลยเธอรู้ไหม
ไม่เป็นไรเธอจะไปเดือดร้อนอย่าไปฮ้อนใจอะไรเดี๋ยวฉันจะแกงผักหลาให้
โอ้ ฉันนั่นก็อยากกินกับข้าวเมืองอ่ะฉันติดตัวชาวเดียวอ่ะ
โอ้จังมันเธอไม่ต้องกลัวเพราะผักหละนี่แหละจะช่วยเธอสบาย
<laughs> สบายอะไร
อิ่มแต่ต้องอดหน่อยนะ
ฉันแสบอะไรเนี่ย
เหม็นหน่อย
<laughs> แล้ววันนี้เราจะมาแกงผักหลากกับเพื่อนๆหลังจากที่ฉันมีตังซาวเดลว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้ด้วยนะไปเราไปดูส่วนประกอบของผักหลากกันนะฉันอยากเข้า
ไปดูก่อนนะ
ฉันมาปะเธอฉันยังแควนหน่อยนะ ไม่ได้ปะเธอหลายวันอ่ะอุ้ยฉันจดแต่มาม่า
ทำไม สมน้ำแน่เนี่ยเธอจะไม่ได้กินมาแม่แล้วนะ
วันนี้ฉันได้กินผักแล้วใช่ไหม
ผักละ
เออ
แต่อดหน่อยนะเหม็น
อดอะไรนะ
เนี่ยฉันจะต้องดังไฟนะถ้าฉันไม่ทำให้เธอเธอจะมาได้เลือด
อ๋อแล้วผักหลากินดิบไม่ได้หรือ
เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ยินสักกรรมด้วยเดี๋ยวจะมาแกงกินดีแบบถ้ากินดิบได้ต้องประกรรมตำชุ่ม
อ๋อโอ้ค่อยๆโบะนะฉันผ่านมือเธอนะ
ไหน
เนี่ย
เนี่ยโอ้ฉันคล่องแล้ว
ฉันผ่านมือเธอมากเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเนี่ยฉันก็หลวกเนี่ยแหละอยากเอา
อ๋ออยากเอาอันนี้เกียร์กล้องสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อยาก ใช่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ลิซ่าวันนี้เธอลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมอ๋อลืม
เธอลืมเสียงน้อย
ใช่ ฉันลืมเสียงน้อย
เออ
นี่ขอยืมกับไฟหน่อย
เอานี่กาแฟ
อันนี้กับไฟ นี่เขาว่าไฟแช็ก เนี่ยถ้าไม่มีอันนี้นะ
เสียงน้อยอีก
นี่นะถ้าไม่ได้มีอันนี้นะเราก็จะไม่ได้หักเลียดกัน
โอ้ฉันอยากให้เรียนแล้วเธอ จุด
นี่ตาม
อ๋อตาม
ไฟตามไฟ
อ๋อนี่ตามเนาะ อันนี้ถ่านอะไรเธอ
โอ้ยไม่ใช่ถ่านธรรมดานะ
นี่ถ่านอะไร
ถ่านลำไย
โอ้โห
นี่เห็นไหมนี่
โอ้ดำผืด โอ้ยมันโยกโยก
นี่
โอ้ยไฟลุกโยกโยก
ใช่มันจะลวกมือเราไง
อ๋อ
เราไม่ให้มันลวกเนี่ย
แล้วว่าโอ้ยไฟลุกโยกโยกโอ้ควันจุ้งจุ้ง ที่แรกเรียกฉันเกณฑ์เนี่ย
นี่นะเพื่อนๆระหว่างที่เรารอควันจุนๆอยู่นี้นะนี่เราต้องมาล้างผักหละก่อน ถ้าไม่ล้างนะ ขี้ฝุ่นเต็มเลยนะ เนี่ยเห็นไหม
ค่อยนะอู้ดูสิเพื่อนๆนี่คือผักหละของสวนลิซ่านะ
งามไหม ผักหละเมือง ไม่ใช่ผักหละพร
ผักหละเมืองเนาะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเธอเห็นไหมนี่แน่โอ้โหเขียวอื้อเลยเนี่ย แต่ล้างมือไม่ได้นะ
ทำไมล้างมือไม่ได้
เหม็น
ตอนนี้ลิซ่าก็เตรียมเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเขาเรียกว่าเตรียมผลผสมเรียก ที่ดูส่วนผสมของแกงผักหละไง
โอ้โหว่าแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเดี๋ยวเพื่อน
ๆจะโลหนึ่งจะโลสองนั่นก็คือเริ่มเป็นจอนก่อน
เป็นจอน ต้องมีจอน
จอนแล้วก็มีข่า
มีข่า
มีปลาแร่ง
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาแห้ง
ฮะ อันนี้ปลาแร่งเหรอ
เขาเรียกปลาแห้งโม่
อ๋อปลาแห้งโม่ต้องมี
ใช่และก็นี่คือ กระเทียม
หอมเตียมต้องมีหอมเตียมด้วยเพื่อน
แล้วอย่าไปลืมนะขาดไม่ได้นะ
อะไร
พริกแต้ไงเนี่ย
พริกแต้ทำไมมีนิ้วเดียววันนี้
โอ้เอามาให้ดูก่อน
ต้องมีด้วย
อย่ากินเผ็ดนะ
ไม่ฉันมาก
ไม่ได้ นิชา
ว่าไง
นี่สำคัญนะที่ขาดไม่ได้นะ ปลาหาไง
นี่ไงหูปลาร้าเพื่อนๆ
ปลาหาตา
โอ้ยแมงมุนแมงมุน
โอ้ย มันมียี่ห้อด้วยนะ
อันนี้ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อขี้ตะแล่บุญดิน
อ๋อขี้ตะแล่บุญดิน
ใช่ถ้ามันไม่บุญดินถ้ามันออกมาข้างนอกดอกแดกดอกแดกของปลอม
โอ้ไม่ได้ต้องขี้ตะแล่บุญดิน
ใช่นี่ไงเห็นไหมเนี่ยโอ้ย เหม็น
เหม็นแล้วเธอจะกินอยู่
ถ้ามาใส่ผสมแล้วอร่อย
และที่สำคัญนะที่เขาสนับสนุนเราตลอดเลยนั่นก็คือกะปิตาแมลงสาบออกเดือนนี่แหละสนับสนุนเรามาตลอดเลย
โอ้เนี่ย ถ้ามันไม่ออกเดือนมันไปออกดาวอ่ะ
ไม่ได้โอ้โหแมงงนแมงงน โหเธออันนี้
หอม โอ้ย
เริ่มแรกคือใส่อะไรเอ่ย
พริกแต้แห้ง
โอ้เมื่อกี้บอกมีนิ้วเดียว
ทีนี้มีเยอะแล้วเนี่ยนี่ส่วนผสมอย่าใส่เยอะใส่เยอะเผ็ดเกิน
อ๋อมันแป๊กันใช่ไหม
ไม่ใช่มันแป๊มันไม่ชอบผักหละมันไม่ชอบ หอมเตียม
ลงไปแล้ว
ลงมาแล้วแล้วก็ตามเลย
เอายอก
นี่เจ้าตำรับเลยนี่ไม่ต้องใส่เยอะใส่มันพอเนี่ยพอมันจับเบ๊ะ ซอยข่าเข้าไปตามด้วย
โอ้โหข่านี่ใส่เยอะไหม
นี่ โอ้ยใส่เยอะไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันจะส้ม
ฉันแล้วมีความสุขทุกครั้งเลยนะเพื่อนๆเวลาที่ได้มาเจอเพื่อนซีเพื่อนรักของฉันเนี่ยเขามักจะทำอะไรให้ฉันกินตลอดเวลาเลยว่าแต่ตอนเนี้ยต้องฉันฮ้องอกอกอักอักแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จนะเธอ
นี่ขั้นต่อไปนะ ตั้งหม้อแกง
เอาตั้งหม้อแกงแล้วหรือ
ใช่
ตั้งหม้อน้ำเสร็จแล้ว
แล้วก็ต้องเอาปลาแห้งใส่
โอ้หอมโยกๆกับตอนนี้เพื่อนๆ
นี่เห็นไหมลงเลยนะนี
ปลาแห้งลงมาก่อนเลย
่ เคล็ดลับนะเราต้องเอาข่าหนุ่มนะบางๆนี่ไงเราเข้าไปใส่นี่เป็นสมุนไพร ช่วยรักษาสุขภาพของเรานะเห็นไหมเนี่ยแต่จะซอยหนานะ
ทำไม
ขบไม่ได้นะเคี่ยวเราก็ไม่ค่อยดีนะ
<laughs> เธอเท่าแล้วไง
ไม่เท่าหรอกนี่หลังจากเราซอยแล้วเราก็ใส่เลยเนี่ยเห็นไหม
เห็นแล้วฉันอยากจดจริงๆเลยดูสิ วู้ฮู้
แล้วเอามาลงหม้อแกงตอนนี้มันเดือดแล้วนะ
โอ้บดเลย
เนี่ยเดือดโบ๊ะโบ๊ะ
อ๋อ
หอมจีน
โอ้ต้องหอมจีนลงก่อน
ใช่ซอยหอมจีนใส่ก่อนให้มันหวาน
ซอยเสร็จแล้วเอาศูนย์เลยใช่ไหมนี่
เอามาใส่เลยนี่ เห็นไหม
โอ้
ใส่ลงไป นี่ผักหละนี่นะยอดต้นๆทั้งนั้นเลย
โอ
นะฉันจะลงแล้วนะนิชา
้ เอาเลยฉันอยากแล้ว วู
นี่
้
ว้าว
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
นี่น่ากินไหม กินกินกินแล้วบอกแล้วนะ
<laughs>
กินเหม็น
เออสาบเหมือนขี้แฮ้เธอเลยอ่ะ
ว้ายไม่มีหรอกเลย นี่เพื่อนๆเราขาดไม่ได้นะถ้าขาดตายเลยแกงผักหละเนี่ยมันต้องมี
นั่นก็คือ
กระชอนไงนี่
<laughs>
เอาบ้าง
อ๋อตอนนี้เราจะใส่อะไรเธอ
นี่ใส่ฮะ อย่าใส่เยอะนะเหม็น
ถ้าใส่เยอะมาทำไม
เหม็น อย่าใส่เยอะใส่นิดๆจ้านี่เพื่อนๆเห็นไหมน่ากินไหมนี่พ้อ
โอ ใส่แล้วเราทำไงกับมันต่อเราซับ
ใส่แล้ว ใส่แล้วไม่เราต้องเอาโกก
อ๋อโกกเหรอ
ใช่เอาโกกนี่โกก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 นี่นี่ซ้ำซ้ำซ้ำโกกโกก
โอ้นี่เราโกกมันไปเรื่อยๆใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่โกกมันไปเรื่อยๆเอาจนมันจางจัดแผดถ้ามันจางจัดแผดแล้วนะ เดี๋ยวเราชิมเลย
โอ
นี้
นี่ไง
่ เห็นไหม
นี่พอแล้วยัง
พอแล้ว แล้วนี่ไปโกกขว้างก่อน
<laughs> ดูเพื่อนๆใส่ร้ากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะลิซ่า
ใช่ ตอนนี้เราจะโคน เราจะโกนมันปิ้นตังลุ่มขึ้นแถวตังบนนี่
ระวังมันคว้านะ
ไม่คว้าไม่คว้าไม่คว้าเพราะว่าหม้อแกงมันกว้าง
อ๋อโอ้ยเพื่อนๆฉันหิวข้าวแล้ววันนี้และแกงผักหละ กลิ่นมันยั่วยวนเหลือเกินฉันสาบแตงดังงัดงัดงัดเลยอะเธอ
หอม
เหม็น <laughs> เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่สูตรสำเร็จที่ลิซ่าเอาขึ้นมาเลยดีกว่าดิฉันไปดาขันโตกก่อนและตอนนี้เพื่อนๆฉันก็มารอลิซ่าเขาบอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยฉันก็มานั่งรอแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเอามาก็ยังไม่รู้เนี่ย
ตาม
โอ้
เสร็จแล้วนี่ไง
แล้วนี่ก็คือ
แกงผักหละ
โอ้
นี่เห็นไหม นิชาเอาเธอกินได้เลย หอมไหม
หอม
ใช่ฝีมือนี่แหละ
หอมเลยเพื่อนๆ
ฉัน
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวฉันขอชิมก่อนนะเพื่อนๆมันหูดมันฮอนดูเพื่อนๆดูน้ำดูน้ำ
พูด ก่อนว่ามันเปื่อยไหม
ดู หูดก่อน
ยังไง ยังไง
โหน้ำเงี้ยป่ะป่ะ
โอ้โห
โอ้ยอร่อยจังเลยลิซ่า
ใช่ไหม
เพื่อนๆฉันจะบอกว่าฉันไม่ได้อวด ลิซ่านะ
จิ้มเลยสิจิ้มอีกที
ลิซ่าเป็นคนที่เนี้ยอะไรก็ลำไปหมดเลยเนี่ยฉันจะเอาหีบน้ำมาให้ดู
ไม่เขาเรียกว่า สด ยอแคม
สุดยอด
สุดยอด
เธอลองซดน้ำมันดู
เดี๋ยวก่อนฉันขอหน่อย โอ้นี่ฉันขอข่า
โอ้ยเธอมาข่าหรือ
มะข่ามะหอมเนี่ยเห็นไหม
โห อร่อยมากเลยเพื่อนๆถ้ามีโอกาสทำกินก็ลองใช้วิธีของพวกเราได้นะ
นะดีอร่อย
และที่สำคัญอย่าลืมหูด
พูดเลยระวังหนามนะ
ฮะ
ลำ
ดู ความนัวของน้ำที่สุดๆ
ขอเถอะขอเถอะ
หูดเลย
ขอเถอะขอเถอะนี่
หยาดหยาด โอ้ยแล้วนี่ก็คือแกงผักหละ
แกงผักหละ
ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาต ใครมาหูดละไว้ตรงนี้เนี่ย
อ้าว
ใครมาหูดละทิ้งไว้ตรงนี้
ก็ตัวเก่านะกาเนี่ย
ฉันหรือ
พูดแล้วมาแขว้งที่เดิมถอยจริง
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้
ให้กับฉันนิชา
ลิซ่า
วันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนเดี๋ยวไปจดแกงผักหละก่อน
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปก่อนนะ
อ่ะเธอหูดเธอหูดหูดแล้วอย่าเอาขว้างในนี้นะ
เธอนั่นแหละถอย
<laughs> เธอนั่นแหละทอย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ดาวขว้างข้างนอกเนี่ย
เออ หืม โอ้ย